一二三
เงียบอาริกาโต
ありがとう
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะกับสุดปัง
วันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนั่นเองค่ะเพื่อนๆ
ว่าแต่เกมนั้นมันคือเกมอะไรคะเพื่อน
อืม
เราเรียนจบอะไรกันมาคะ
ๆเกษตรศาสตร์ค่ะอยากปลูกผักมีความฝัน
อยากไขกุญแจ
อยากปลูกผักในแบบใน Stardew Valley แล้วก็ใช้ชีวิตไปตกปลาแค่นั้นเลยแค่ไปตกปลาปลูกผักแล้วก็ลงเหมืองแค่นั้นเลยชีวิตมีแค่นี้
โอเคพอพวกเรานะคะอยู่นิเทศศาสตร์นะคะสาขาการสื่อสารองค์กรและแบรนด์การจัดการปัญญาภิวัฒน์นั่นเองค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
จบแบรนด์กันมาเนาะก็วันนี้จะให้วาดรูปเกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆที่เราแบบคุ้นเคยกัน
โอเค
อืม
อยู่
ก็คือออกไปนะอาจารย์ก็คือร้องไห้
ถ้าเอาการดูคลิปนี้อยู่ก็คือหลั่งน้ำตาว่าที่สอนมาคืออะไรไม่จำเข้าสมองเลยเหรอไอเด็กพวกนี้
อีเจม อีไม
ก็คือคว้าไม้เรียวหนึ่งคว้าไม้เรียวแล้วว่าที่สอนมาไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าเอามาใช้จริงไม่ได้เลยสักคน
อีโม
เกมทายโลโก้ กติกา โดยทางทีมงานจะให้สาวๆทายโลโก้จากแบรนด์ ผ่านการวาดภาพเท่านั้น โดยแต่ละข้อจะมีเวลาให้ทั้งหมด 20 วินาที จากนั้นก็จะให้สาวๆทั้ง 3 คนรู้ผลเฉลย และให้คะแนนโดยมีทั้งหมด 5 ข้อเท่านั้นค่ะ ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะโดนสาวๆที่เหลือทำโทษตามระเบียบจ้า
ก็คือเรา
อืม
ชี้ว่าสีอะไรเฉย
ใช่ง่ายๆ
โอเค
ไม่มีอะไรเกินขั้นตอนแรกแบกกระดาษกันก่อนเลยค่ะ
ง่ายๆขอบคุณค่ะ
มาค่ะ
คนละแผ่นพอไหมนะ
เอ้ยหมายถึงอะไรกระจอก
กระจอก มึงอะ
ว้า หนึ่งโบะค่ะทุกคนหนึ่งโบะปักเปรี้ยวไม่ไหวแล้วคนนี้เนี่ย
ๆแปลว
ข้อแรกมาเลย Google
อย่า
หนึ่ง สอง
เอาแล้วเหรอ
สามไป
อ๋อ
อุ้ย
เออ
กูขอลองได้ไหม
ล็อกได้ กูว่ามันพิมพ์ใหญ่นะไม่ใช่พิมพ์เล็ก
แค่นี้เหรอ
L E
ก็แค่นี้ไง
หก ห้า
มึงมัน
สี่ สาม สอง หนึ่งวางปากกากันค่ะ
กูไม่รู้สีอ่ะกูลืมเท่ปะ
อ๋อเขียนสีกันด้วยเหรอ
กูไม่รู้สีอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามแล้วก็โชว์นะคะ
โอเคหนึ่งสองสาม
มาค่ะ ข้อที่สอง
ครับผม
เดี๋ยวเพื่อนหลอกหันทางนี้ดีกว่ากูเนี่ยจะหลอกเขา
รู้เรื่องรถยนต์กันบ้างไหมคะ
ต้องงงน่ะ
ปกติพี่ก็ขับรถเป็นประจำอะค่ะที่บ้านรถเยอะเหมือนกัน
ก็พอรู้ค่ะ ว้าโชว์รวย
อย่างเช่น
รถจักรยาน
รถเมล์
เออ
ทิว
แบรนด์คือแบรนด์ออดี
เอ้ย
สอง สามเริ่มค่ะ
อ๋อ
กูว่ามันเป็นห่วงยางอยู่นะ
โอดี
เอ้ย
ใช่ปะวะมันเป็นห่วงยางอะมึง
ห่วงยาง
ใช่ปะวะ
มันห่วงกี่อันน่ะ
ผ่านไปแล้ว 10 วิค่ะ
ห่วงยางเนี่ยมีรูกู
สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะ
มันห่วงกี่อันน่ะ
โทษทีนะแต่กูหันไปเห็นของอีเจมอะ
มึงลอกเพื่อนน่ะ
ไม่ได้ลอกไม่ได้เห็น
แม่ เขาลอกกันบ้านหนูค่ะหนูจะฟ้อง
มาค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมมาก
ค่ะ
นับหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
จาม
จำใจดำแต่ว่า
ก็แบนรถไง
ออดี้
เฮ้ย
กูทำไปตรงไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยเจมส์
กู ว่ารถให้ด้วยนะ
กูมีสี่ว่ะกูว่า
อ๋อกูมีสามห่วงอ่ะกูต้องไปวัด
เฮ้ยเอายังไงดี เอายังไงดีเฮ้ย
กูผิด
โอ้ยกูว่าอีเจมส์ถูก
ไม่รู้
เมื่อกี้หมด
ว้าว ของกูอะถูกสุด
ไม่ดีเลย
เปล่ากูดีใจกับเพื่อนไง
โอเค
เลย
ทีมเวิร์ก
ทีเวิร์กดี
โอเคอะ
ยินดีกับเขาด้วย
โอเค เขารอกันอยู่สองคนนะทุกคนช่วยด้วยตลกว่ะ
เหนื่อยจังวะ
เฮ้ยออดี้กูนี่มันสุดเท่กูนี่ top form จริงๆ
กูเหนื่อยวะกูแค่วาดรูปวะปุ๊บมึง
ตอนนี้เรายังไม่หลุดออกจากรถยนต์นะคะ ตอนนี้ขอเป็นยี่ห้อรถเหมือนเดิมแต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งญี่ปุ่น
อีกแล้ว
พอเดาไหมคะ
อ๋อ
คืออะไรคะ
อิจินิซังยะ
อาริกาโต
โตโยต้าหนึ่ง สองสามไปค่ะ
รู้จักโตโยต้า
โอ้ยฉันว่าฉัน เนี่ยแหละแค่นี้เลย
เอ๊ะมีสีอะไรหรือเปล่า
สีอะไรอ่ะ
10 วิค่ะ
มึงกูอยากลอกอ่ะ
ห้า สี่ สาม สอง
อย่าเพิ่งดูของกูสิ
หมดเวลาค่ะ
กูภาคภูมิใจ
ตื่นเต้นอ่ะ ค่อนข้างมั่นใจนะ
ภูมิใจ มากๆโตโยต้ามี
เปิดค่ะ
จาม
รถกระบะค่ะจำได้
ใช่ป่ะของกูใช่ป่ะ
โตโยต้ามีรถกระบะค่ะทุกคนใครเถียงว่าโตโยต้าไม่มีรถกระบะบ้างคะ
โอ๊ย
เฮ้ยโอ้ยผิด
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เขียนวงกลมรอบโตโยต้าอีกที่
เอ้ยแต่คล้ายอยู
ได้อยู่
เฮ้ยเพื่อนรักว่ะ
เออฉันจำได้ว่าเป็นตัวทีนะทุกคนโตโยต้าเออ
เวลา เนี่ยกูว่ารถกระบะด้วยนะ
นี่ทำไมอะโตโยต้าทำไมอะไม่ถูกอ่ะโตโยต้าเหมือนกันนะ
กูเท่จังอะ กูเท่ปะล่ะ
ก็ถูกแหละ
โตโยต้า
แค่โลโก้
ก็ถูกแหละ
มึงเถียงว่าโตโยต้าไม่มีรถกระบะเหรอ
เออใช่ใช่
ก็ถูกแหละยอมให้เขาหน่อยเนาะ
ไม่ต้องหาเลยว่ากูได้ที่หนึ่งกูได้ที่โหลโตโยต้ามาซะขนาดนั้นนะ
เศษส่วนหนึ่งเนี่ยหลังท้ายสอง
ไม่มีใครได้คะแนน top form สักคน
เฮ้ยแต่อีเจมได้ถูกไปข้อหนึ่งแล้วนะ
กูไม่ถูกเลยมึงไม่ต้องคาดหวังเนี่ยมี5ข้อ3ข้อกูผิดหมดแล้ว3อะ
เฮ้ย
Google มึงก็ไม่ถูกเหรอ
กูไม่ได้เขียนสีมา
มันเป็นอันเนี้ยเว้ยมันเป็นพิมพ์ใหญ่
กูไม่รู้ว่าพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก
ไม่รู้อ่ะอันนี้ Google กูไม่แน่ใจ
มันพิมพ์ใหญ่แค่ตัว G ตัวเดียวเว้ย
โอเคเอามาต่อค่ะ
เออช่างมัน
โอเค
ข้อต่อไปข้อที่สี่กันแล้วนะคะทุกคน
มาค่ะ เราวนเวียนกับเลือกรถมาแล้ว
โอ้
อ่า
ของกินกันดีกว่า
โอ
เอ้ย
หิวอยู่พอดี
้ยหิวหนึ่ง
สักหน่อยมา
สั่งกินบ่อยหรือเปล่า
อ่า
อุ้ยปกติซื้อกินค่ะ
เดลิเวอรี่เหรอ
รู้จักค่ะ
มีกี่แบรนด์มีกี่แบรนด์นึกมา
อะไรนะขออีกที
พิซซ่ามี
อ๋อ
พิซซ่าเหรอ
กี่แบรนด์
พิซซ่า
ฮาวาย
โดมิโน
อืม
พิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานีมันอะไรหรือบอลปะวะ
อืม คนละอัน
เออ
คนละอัน
ฮัทกับคอมพานีแยกกัน
มึงกูนึกไม่ออก
ข้อที่สี่
กูก็รู้ไม่ออกเดี๋ยวกูวาดรูปพิซซ่าเองอะ
เฮ้ยอันนี้น่าจะบงว่ะ
ข้อที่สี่คือ พิซซ่าฮัทค่ะหนึ่ง สาม
วาดรูปพิซซ่าก่อนแป๊บนึงนะ
ฮัทคือไหนนะมึง
แป๊บนึงนะจ๊ะเอาไส้อะไรดีจ๊ะเอา
ชอบกินสับปะรดไหมอ่ะเดี๋ยวพี่วาดสับปะรดให้
ฮาวายไหมเออ
กูหามาละกัน
เออ
สับปะรดนี่พิซซ่า
กูพูดเลย
ศิลปะกูเกรดเอ
สามสอง
ก็มาดิ
หนึ่งหมดเวลาค่ะ
มีกูเบอร์ให้ด้วยเอา
กูบอกเลย
ดูไม่ได้
กูบอกเลยข้อนี้กูได้แน่
สามสองหนึ่งโชว์ค่ะ
ได้
พิซซ่าไง
เอ้ย
พิซซ่า
เอาอีกแล้ว
จริงจังอยู่คนเดียวอ่ะอ๋อ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ย
เห็นไหมกูวาดวงกลม
แล้วไง
เออใช่มันมีหมวกด้วยนะพิซซ่าฮัทลืมทุกคนอย่าดูที่ความถูกต้องดูที่
กูวาดวงกลมก็ยังถูก ขอร้องเลยอ่ะ
กูเหนื่อย
ศิลปะการวาด
กูภูมิใจกูภูมิใจมาก
ภูมิใจดิ ใครไม่ภูมิใจมั้ง
สี่ข้อที่ผ่านมาอยากจะบัฟอะไรเพื่อนๆไหม
ไม่มีอะไรจะบัฟแล้วค่ะเนี่ย
เฮ้อโทษดูเอาละกัน
ดูคะแนนพูดแค่นี้แหละเราดูคะแนนกระจอก
เอาเป็นว่าเราจะไม่โดนลงโทษเอออย่าง
กระจอก
มีคะแนนวาดรูปหรือเปล่าพูดคำนี้
นี้ดีกว่า เออเอาสิ
ถ้าคะแนนความพยายามมี
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นปะพิซซ่าเป็นไง
เป็นไง
ก็คือฮาวายเอียน
อร่อยหนึ่ง
อร่อย บางกรอบ
คะแนนความพยายามที่เต็ม100แต่คะแนน
บางกรึ
มาข้อ
ความถูกต้องเป็น 0
มาค่ะ
สุดท้ายนะฮะ
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ
มาฮะ เฮ้ย
ก็คือ
มาเลยค่ะ 10ข้อก็ไหว
ยังไงย้ำนะคะอย่า คาดหวัง
รอจดอ่อนเลย
ง่ายๆแบบ basic basic ค่ะค่ะ
มึงง่ายอีกแล้วง่ายอีกแล้วมึงง่ายตั้งแต่ข้อแรกค่ะ
เออ
ก็แบบว่าอยากง่ายๆกว่านี้นิดนึงที่ผ่านมาก็แบบ
อย่าค่ะ เอออย่ามาจกตาค่ะอีปลาท้องเดี๋ยวก้น
มันจะง่ายขนาดไหนวะ
มึงแกล้งกูตลอดทั้งคลิปแล้วน่ะ
ฮะ
แกงหนึ่ง
มาค่ะ หลุดจากของกินละ มาของแฟชั่น
ไปไหน
บ้าบ
ว้า
เฮ้ยคนเราอะ
อเอ้
fashion
ว
ย
week ป่ะ
เอ้ยดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้ว่าพวกเราอะแฟชั่นขนาดไหน
ได้อยู่ป่ะทุกคน
ยังไง
ข้อ
inner ต้อง
มือประมาณ
ยังไง
ได้ถ้าไม่มี
ข้อมือเล็กพอค่ะเข้าได้แหวนก็ได้
อุ้ย
สู้
นะคะ
เทสเม่
สู้ สู้เหรอ
อุ้ยยาสระผม
หรือว่าจะยาย้อมผมก็ได้นะคะ
สู้หรือเปล่า
เอ้ยเอาล่ะข้อที่
พร้อมผมค่ะ
อาบา
5ป่ะ
โอเค
ไม่ไหวเลย
ไป
เราไปไกลแล้วกลับมากับ
พร้อมผมเสียไปด้วยกันค่ะ
โอเค
ข้อที่ 5 แฟชั่นมาพร้อมกับคำว่า
แฟชั่น
Nike 3 2 1
อ๋อกระจอก
ไปค่ะ
กระจอกมากเลยเนี่ยให้
แล้วสีอะไรอ่ะสีอะไรหรือเปล่ามีสีหรือเปล่ามีคำอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
จำไม่ได้
แค่นี้แหละ
5
จำสีไม่ได้
4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
จำสีไม่ได้
มันก็แค่เนี้ย
อาจจะเหมือนกล้วยแขกแต่ว่ามันก็คือติ๊กถูกนิดนึง
ถูกปะวะหันถูกปะ
เฮ้ย
ถ้าเอาแบบ original ก็
เราเขียนสีให้ด้วยนะรอบนี้เราเขียนว่าสีดำทุกคนถึงแม้ว่าเราจะวาดสีชมพูก็ตาม
คือติ๊กถูกอย่างเดียว ที่หนึ่งก็คือไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเอื้อมไปแต่ว่ามันไม่ถึงอ่ะมันไม่ไกลก็จริงแต่ว่ามันเอื้อมไปไม่ถึงอ่ะเข้าใจปะ
ก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่าคือยืนหนึ่งค่ะ
เราจะไม่ถือกรรไกรตัดเล็บเนาะกูคิดอยู่
เพราะว่าเพื่อนนั่งกันหมดกูยืนอยู่คนเดียวค่ะ
บอกเลยค่ะว่าตัวท็อปแน่นอนรอบเนี้ยเอ้ยยา
ไอ้ยา
ผลประกาศได้ออกมาแล้ว
โอ้ my god
ประกาศดังอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆโอ้ปวดหัว
เล่นใหญ่มากค่ะทุกคน
โอ้
ที่
<laughs>
ได้ที่สองนั่นก็คือ
ทำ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 
พี่เจมมี่นั่นเอง
โอเคก่อนอากาศ
โอเค
ก่อนอากาศหนึ่ง
คนที่ได้ที่หนึ่งนั่นก็คือ
คือ
พี่โมนั่นเองค่ะ ไป3 คะแนนเต็มค่ะ
ขอมอบแจกจ่ายกันทายไหมคะ
ล็อกที่ไว้อยู่แล้ว
top form ค่ะบอกแล้ว top form
คือ พร้อมค่ะ
เนี่ยมีสิทธิ์ทำโทษคนแพ้ด้วยนะ
บ้าบอ
ว้า
วัด
ก็มาดิครับกระจอก
มือคุยประกัน
มึงอะ
โบะค่ะทุกคนหนึ่งโบะปักเปรี้ยวไม่ไหวแล้วคนนี้เนี่ย
แล้ว
กูถอดเฟชชิลพูดเลยโอกาสกูมาแล้ว
มู
โอเคค่ะเราก็ได้ผู้โชคดีที่สุดในวันนี้แล้ว
ทาดา
มันควรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตค่ะเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาถึงเร็วขนาดนี้เหมือนกันแต่ก็
นั่นก็คือ
ล่ำลาซะ
ชีวิตมันก็สั้นแค่นี้แหละแต่ว่าทุกคนคะชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป
เอายัง
เอาละค่ะ
อย่าพูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคน
<laughs> ไม่พูดก็ได้ค่ะ
มันมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคนนี
ขอ หลั่บตารอนะคะขออุดจมูก
เอาแบบพอประมาณ
ขออุดจมูกกลัวเข้าจมูก
เนาะในฐานะที่เขาอะปักเปรี้ยวใส่เรามานานเพราะฉะนั้นก็ต้อง
หันนะ
เอาดีเอาดีเอาเท่าไหร่ดี
เอานี้ออกให้
โอเคเอาเธอหน้ามันโอเคค่ะปิดไปอีกปิดไปอีกปิดไปอีก
โอเค ปิดอะไรอ่ะปิดแล้วขอปิดจมูกกับปากอ่ะ
บิด บิด โอเคโอเคเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม กูว่าแล้ว เอาเป็นว่าเราจะไม่โดนลงโทษอย่างนี้
กระจอก
มีคะแนนวาดรูปหรือ
ดีกว่า
อยู่แล้ว
ฟอร์มค่ะบอกแล้ว top form
คือสำลักแป้ง สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน
อีเจ ทุกคน กูว่าแล้ว
อย่างที่บอกค่ะความฝันมันไม่หยุดนิ่งทุกคนน่ะต้องวิ่งตามฝันต่อไป
ไป
เหมือนจะโดนแป้งอีกสักรอบนึงก่อนปิดคลิป เอาเป็นว่าคลิปนี้จบแค่นี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทายแบรนด์อีกนะคะเหมือนเดิมค่ะเราจะมีผู้แพ้ที่อาจจะเป็นคนเดิมซ้ำไปตลอดทุกคลิปที่ทุกคนแบบตามหา
ถ้าทุกคนนะคะชอบให้พวกเรามาเล่นกันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสุดปังของพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
จีแองจีจาจาดีดา
กูเคยดู
แอง
เอาให้กูลองไปเลยปะ
อีจิ
อีจิใช่ปะมันอ่านว่าอิจินิซานหรือว่าซัง
สั่ง
ซังใช่ปะ
สั่ง
สั่ง
อิจินิซัง
อ๋อยอพร้อมกันเหรออ๋อกลัวริกาโตะ
เคปะ